ครอบครัวแห่งความรักและแสงสว่างที่รัก ไกอาและพระมารดาต้องเผชิญกับการโจมตีที่รุนแรงในขณะนี้ และไกอากำลังเรียกร้องให้มีการแทรกแซงจากสวรรค์เพื่อขจัดพลังงานที่รบกวน พระเจ้าตรัสว่า ณ จุดนี้ของกระบวนการยกระดับขึ้นของไกอาจะไม่มีข้อยกเว้น ดาวเคราะห์และมนุษยชาติได้เคลื่อนเข้าสู่สนามควอนตัมและการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ได้สำเร็จแล้ว ถึงกระนั้นยังมีพลังงานที่รบกวนและกระบวนการยกระดับขึ้นของไกอา และนั่นทำให้พระเจ้าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องกำจัดพลังงานต้านทานออกไปให้หมด ดังนั้นพระเจ้ากำลังดำเนินการแทรกแซงจากพระเจ้าในขณะนี้เพื่อให้แน่ใจว่ากระบวนการยกระดับขึ้นของไกอาจะราบรื่น พระเจ้าขอให้ไลท์เวิร์กเกอร์อยู่ในใจและรู้ว่าพระเจ้าเพิ่งเริ่มการแทรกแซงของพระเจ้าเพื่อปกป้องไกอาและพระมารดา และพระเจ้าต้องการให้แน่ใจว่าการยกระดับขึ้นของไกอานั้นมีกฎทางจิตวิญญาณสำหรับการปกป้อง พระเจ้าตรัสว่าการยกระดับขึ้นของไกอาเป็นกฎฝ่ายวิญญาณแล้วได้รับการคุ้มครองโดยกฎแห่งจิตวิญญาณ กิจกรรมที่ฝ่าฝืนกฎหมายจะต้องเผชิญกับกฎทางจิตวิญญาณและไม่มีข้อยกเว้น พระเจ้าตรัสว่ามีพลังที่ไม่คำนึงถึงกฎฝ่ายวิญญาณ พระเจ้าจำเป็นต้องดำเนินการเพื่อให้สามารถปกป้องการยกระดับขึ้นของไกอาได้ และกฎทางจิตวิญญาณจะได้รับการเคารพและปฏิบัติตาม ดังนั้นการแทรกแซงของพระเจ้าจึงเริ่มต้นขึ้น และพระเจ้าจะทรงตรวจสอบให้แน่ใจว่าพลังงานการแทรกแซงจะถูกกำจัดออกไปอย่างสมบูรณ์ ขอบคุณสำหรับความรักและแสงสว่างอันทรงพลังของพระองค์ ความรักอันศักดิ์สิทธิ์ขอบคุณเสมอ ลินดาลี เหล่าเทพ ไกอา และคณะแห่งสวรรค์ และมันก็เป็นเช่นนั้น